การฉายผมขอใช้ปากกานะการฉายคือกว้างอย่างนี้นะครับเมื่อกว้างนี้คือจุดแหลมสุดนั่นคือตรงหัวซาวเดอร์เราเรือวิ่งไปข้างหน้าความกว้างซาวเดอร์ก็ไปเรื่อยนะครับ เมื่อเราเจอฝูงปลาเมื่อเราเลือกประเภทหัวที่ไม่เหมาะสมกับปลาที่เราไปหาแสดงว่าสัญญาณตรงนี้ไปเตะฝูงปลาแล้วแต่เรือของเรายังอยู่จุดนี้ เราหยอดเหยื่อเข้าไปมันก็ไม่กัดเพราะหนึ่งในการหาปลาเป้าหมายนั้นเราไม่ได้หาปลาที่กอง เราไม่ได้ต้องการกองของมันเราไม่ต้องการบ้านอยู่ของมันแต่เราต้องการตัวของมันเราต้องหย่อนเหยื่อ ไปตรงแต่เมื่อเราเลือกหัวกว้างกว้างเกินความจำเป็นกว้างไม่เหมาะกับเพศงานเรือเราวิ่งไปแล้วปั๊บด้วยความกว้าง สัญญาณยิงไปแล้วสะท้อนกลับนะครับกว้าง เมื่อกว้างนะครับ เราเจอเชื้อเชื้อเหล่านั้น ไม่ได้สิ่งที่อยู่ตรงท้องเรือเราเลย เพราะเรือยังไปไม่ถึงแต่สัญญาณซาวเดอร์ด้วยความที่มันกว้างอย่าลืมนะสัญญาณซาวเดอร์มันเป็นรูปกรวยจราจรมันเป็นกลมประมาณนี้นะครับกลมประมาณนี้ แสดงว่ามันอาจจะเป็นซ้ายขวา หลังคงจะเพ่ว่าเราวิ่งผ่านมาแล้วเนาะคือไม่ตรงแต่เมื่อเราเลือกหัวให้เหมาะนะครับ แคบเอ๊ะแคบบางผมมองไม่ค่อยเห็นมองได้น้อย มองได้น้อยแต่เรามอง